มาพี่พีจาก Hilux Travo E พลังงานไฟฟ้า
Travo E
100% เนี่ยมาที่เครื่องยนต์สันดาป ดีเซล 2.8 ลิตรบ้างนะครับ
1GD FTV นะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับที่อยู่ในตัว
ครับผม
Revo
ครับ
แต่ว่าเขามีการอัปเกรดรายละเอียดในเรื่องของ
อ่า
ECU ใหม่
ฮะ
นะครับประหยัดขึ้น
ครับผมก็ประหยัดขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับแล้วก็แรงม้าแรงบิด เท่าเดิมนะครับก็คือตัวนี้เนี่ย204 แรงม้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยนะครับจะเป็น
ครับ 500 นิวตันเมตร
500 นิวตันเมตรถ้าเป็นเกียร์
ธรรมดา
manual 6 speed นะครับจะลงมาอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับ
ก่อนอื่นเล่าก่อนว่าคันนี้มันคือตัว Hilux Travo รุ่น Prerunner Double Cab ขับ 2 ยกสูง Smart MT
มันก็โดดเด่นนะแต่แค่สงสัยมันอะไรเนี่ย
คืออย่างนี้พี่นกก่อนที่จะมีการเปิดตัวใช่ไหม
ครับ
สื่อ ทาง Toyota เนี่ยเชิญสื่อมวลชนมารีวิวรถเขาก็มีตัวอย่างการตกแต่ง All New Toyota Hilux Travo ในแต่ละรูปแบบต่างๆมาให้สื่อได้ดู
ก็อย่างคันนี้เป็นเขาเรียกยีราฟแคระก็คือคันนี้เนี่ยมันตกแต่งแบบ แตกต่างจากคันอื่นๆไปเยอะมาก
คืออย่างนี้วันที่เรามารีวิว
นะครับ
ทาง Toyota เนี่ยเขามีรูปแบบการตกแต่ง All New Toyota Hilux Travo เนี่ยที่มีสไตล์แตกต่างกันไปมาโชว์ในให้สื่อดูด้วยนะ
เอาเท่าที่เรามองตอนนี้เราเห็นตัวไหนบ้าง
โอ้นี่ adventure แนวแบบเที่ยวป่านะครับ
มี ARB กับ ON EMU ที่ตกแต่งเข้าไปนะครับ
นะครับแล้วก็จะมีนี่เขาเรียกว่านายหั
ในหัว
วเดี่ยวคอกรถคอกอะนะ
อ่าฮะ
ขนส่งพวกปาล์มพวกมันสำปะหลังสับปะรดอะไรเงี้ย
ก็คือเขาบอกพอนายหัวก็จะนึกถึงทางใต้จริงๆทางเหนือก็ใช้ได้นะแล้วคันนี้แหละ
ขนปาล์ม คันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายีราฟแคระ
คืออะไร
มันมีที่มาคือตัวรุ่นย่อยของเขาเนี่ยมันก็คือ Prerunner Double Cab Smart 2.8 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด
ครับ
ตัวรถของ Travo เนี่ยไม่มีรุ่นตัวเตี้ยเลยไม่มี low floor อ่ะ
คือทั้งหมด 17 รุ่นย่อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นยกสูงหมดเลยไม่มี
ยกสูงหมด
low floor ไม่มีธรรมดาเลย
ตัวง่ายดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยนำยีราฟสูงเนี่ยมาโหลดเตี้ยนะครับ
พูดง่ายๆก็คือขับ2ยกสูงเกียร์ธรรมดาโหลดเตี้ย
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ใช่โหลดเตี้ยจากโรงงานนะ คนแต่งเนี่ยมาทำเองเพราะมันได้ในเรื่องของรูปทรงรูป shape มันดูสวยดูบึกบึนไงครับช่วงล่างนี่บอกครับเขา
อ่าฮะ
เปลี่ยนชุดโช้คสปริงใหม่เป็นของ Profender
ครับ
ความเตี้ยลดลง2นิ้ว
ด้านหน้า2 นิ้วด้านหลังอ่ะ
ด้านหน้า ด้านหลังเนี่ย4นิ้วซึ่งมีการย้ายแหนบ
คือเอาแหนบขึ้นไปอยู่บนเพลา
ใช่ turn เพลา
คือเฮ้ยก็คือต้องทำจากข้างนอกนะแต่ว่าถ้าเกิดทำจากข้างนอกแล้วภายใต้ที่
ใช่
Toyota เขา เป็น partner กับ Toyota เนี่ยยังอยู่ใน warranty อยู่แต่ถ้าคุณไปทำเองเนี่ยมันหลุดไง
ซึ่งการตกแต่งเนี่ยไม่ใช่แค่ล้อนะนี่ สี wrap ใหม่ทั้งคัน
อันนี้
ลาย Kevlar
เป็นสติ๊กเกอร์
นี่มันเรียกกันยีราฟเนี่ยยีราฟแคระนะครับ
ครับผม
ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นมาตรฐานเลยนะครับก็เป็นกระจังลายใหม่ดำเงา gloss black นะครับแล้วก็บริเวณนี้นี่เป็นฟอนต์โตโยต้า
เป็นลายรังผึ้งนะ ที่เราพูดไปแล้วนะครับเป็นแบบนูนสูงนะครับสวยงาม
แต่ว่าจุดต่างตัว Prerunner กับตัว Travo E เนี่ยไม่เหมือนกันนะอันนั้นเป็นดำเงา
ครับ ครับ อ่าฮะ
นี่เป็นดำปกติ
แต่ผมชอบอย่างนี้ว่ะ
หรอมันดูทนกว่าใช่ไหม
มันดูแบบเป็นปิกอัพมันดูบึกบึนนะแต่ไฟหน้าก็เป็นเหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนครับ
เฮ้ยไม่ใช่แบบ
ดู ไม่ Full LED
มีหลอด
ไม่มี daytime นะ
แล้วก็เพราะว่าตัวนี้เป็น
ไม่มี daytime
Prerunner ไงเป็น smart เนี่ย
เป็น smart ด้วยเริ่มต้นด้วย
ไฟตัดหมอกก็ไม่มีนะ
ใช่ใช่มีแต่ box up เห็นไหมครับ
แต่ว่าในเรื่องของ
shape
shape เหมือนเดิมเหมือนกัน
เขาเรียกว่า Cyber Sumo
อ่าฮะ
ยังมีอยู่
ครับผม
ไม่คืออย่างนี้คือบางทีคนอยากซื้อไปแต่งในสไตล์ตัวเองไงเอาตัวล่างแต่ว่าไม่เป็น Prerunner มาแต่งไงนี่
ครับ เอาเงินส่วนต่างเนี่ยนะครับมา เสริมเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ
ชุดแต่ง แล้วก็นี่ ชุดนี้สีเดียวนะ
ครับ
ถ้าตัว Travo E เป็นสีเงิน
มันจะเป็น layer ตึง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 ตั้งแต่ด้านบนตรงนี้มาสีนึงตรงนี้นี่สลับไปเลย
ใช่ ใช่ ไม่มีเซ็นเซอร์
ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ยแผง
ไม่มีเป็น box up เฉย
ครับผม
นะครับ ADAS ไม่มีนะครับ
ไม่มีกล้องนะครับหน้าไม่มี
นี่ ADAS ไม่มี
ด้านไม่มี
TOYOTA Safety Sense
ครับผมกล้องก็ไม่มีเห็นว่า
ใช่ใช่
ด้านข้างก็ไม่มีกล้องนะครับคือไม่มี
ใช่
Rear View Monitor ไม่มีกล้องหน้า
พูดง่ายๆมันคือตัวเริ่มต้น
แต่กล้องหลังเดี๋ยวไปดู
ตัวเริ่มต้น4ประตูเกียร์ธรรมดา
ครับ ไปดูด้านข้างกัน
ด้านข้างจุดที่เราเห็นได้ชัดที่สุดนะพี่นกเนี่ย
ครับ
เรียกไปดูเลยแล้วแม็กของแต่งเลนโซ่
เฮ้ย ชอบเว้ย
นี่ลาย VT1 นะครับ
แม่งสวยว่ะ
ดีไหมดีไหม เลนโซ่เขาเรียกลาย VT1 ขนาด 18 นิ้วอัปเกรดจากPrerunner Smart ที่เป็น 17 นิ้ว
ครับผม
อัปเกรดใหม่
แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้อย่างที่บอกคือเป็น Prerunner ดังนั้นก็ไม่มี Over Fender เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ยางล่ะ
ยางนี่นะครับ
นี่
2 5 5 5 5 18 นิ้วให้ 18 มาครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวแต่งไงนะครับ
55 โอ้ ก็แต่งตามสไตล์ ของแต่ละคนนะสไตล์ที่เหมือนกันไง
ถ้าเป็น Prerunner Smart เนี่ย จะเดิมเนี่ยจะเป็น 17 อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เพราะว่าเขาเปลี่ยนทั้งล้อแม็กทั้งยางไงนะครับ
ครับแล้วก็การตกแต่งรถเนี่ย TOYOTA ยังมีชิ้นส่วนแต่งของแท้จากโรงงาน TOYOTA เลยซื้อเพิ่มได้นี่ นี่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 
นี่ฮะ
อัปเกรดได้
นี่ ครับผม
นะครับแล้วก็บันไดด้วย ซื้อเพิ่มได้
คือบันไดเนี่ยกลายเป็นสิ่งจำเป็นนะเพราะว่า
คือมันเป็น Prerunner ไงแม้ว่าคุณจะ
ไม่ว่า
โหลดเตี้ยแล้ว
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคุณลงมาตอนลงเนี่ยมันจะว่าววุด
แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมเห็นความแตกต่างเมื่อเทียบกับตัว Travo E นะนี่ เห็นไหมเป็นดำธรรมดาไม่ใช่ดำเงา
ผมก็ชอบดำนี้เป็นคนชอบไม่ชอบ gloss black ชอบอย่างเงี้ย
ไฟเลี้ยว LED มีให้
ฮะ
นะครับ หลังคา wrap ดำไหม
หลังคา
wrap ดำ wrap
wrap ดำอ่ะแล้วก็มี
หรือว่ารถสีดำ
ผมว่ารถสีดำหลังคาไม่ได้
นะ
wrap เว้ย ไม่ได้ wrap ไม่ได้ wrap ไม่ได้ wrap เป็นสีของตัว body รถเลยนะครับ เป็นสีดำเงาเลยเนี่ย พอตัว body ข้างเนี่ย wrap สติกเกอร์อ่าฮะครับผม
แนวซิ่งแนวซิ่ง ดูด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อย
นี่
นี่ยีราฟเหรอ
ยีราฟยีราฟ
จุดต่างของตัว Prerunner Smart เมื่อเทียบกับตัวที่เป็นพรีเมียม
เออ
กับตัว Overland เนี่ย นี่
คือเรื่องของหน้าดิสหลังดำอะไรต่าง
เบรก ถ้าตัวนั้นถ้าตัวพรีเมียมจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อ
ๆครับผม
เนี่ยนี่เป็นดรัมเบรก
เออ
นะครับเห็นไหมซึ่งคันนี้เนี่ยมีการอัปเกรดเบรกด้านหน้าใหม่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นคาลิเปอร์เบรกของ Nexzter
เออ
8 pot มาพร้อมกับจานแต่งขนาด 2 3 365 มิล
365 อ่าฮะ
ก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้ดีขึ้น
ใหญ่
แล้วก็เน้นหล่อด้วยไง
ครับผมแต่ข้างหลังก็ยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะ
เอาอยู่
อยู่
แน่นอน
สินะครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างก็ยังคงเดิมเหมือนกับแต่ละรุ่นนะใช่ครับใช่
มีให้ใช่ไหม Smart มีให้ เพราะด้วยความที่เป็นขับสองยกสูงไง ถ้าไม่มีนี่เหนื่อยเลยนะ
อ่าฮะ แต่คันนี้ถ้าไม่มีก็ได้ เพราะว่ามันลงมา4นิ้วไงนะครับ
รถ โอเคโอเค
ไม่มีก็ได้แต่เขามีมาแล้วไงยังไงก็ต้องมีต่อไปนะครับ
มันก็รอดีรอดี
ครับผมนี่มาที่ชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ของแต่งจาก TOYOTA เข้ามานะครับก็คือ
อ๋อเสริมลุคให้มันดูเท่ขึ้นเนี่ยใช่ไหม
คิ้วใช่คิ้วไฟท้ายเนี่ยตรงนี้เสริมเข้ามานะ
ดำเงาใช่ไหม
ดำเงานะครับ
นี่
Hilux
มีปั๊มด้วย
อ่าฮะครับผม
ไฟท้ายล่ะ Full LED ไหม ผมไม่ครับพี่
ไม่ฟูไม่ใช่ไม่ฟู
ไม่มีเส้น LED เลย
เป็น หลอดหมดเลยนะครับ เป็นหลอดหมดเลย
ทั้งไฟปกติไฟถอยหลังไฟเลี้ยว
ไฟเบรก อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นหลอดนะครับ ก็แต่ดีไซน์สวยนะครับแล้วก็พอ
ดีไซน์ ภาพรวมใกล้เคียงกับตัวที่เป็นตัว พรีเมียมนะครับ
ครับผมแล้วก็พอมีคิ้วนี่ขึ้นมาเนี่ย มันก็ดูเก๋ไง
ดูเต็มดูเต็มขึ้น
ครับผมด้านท้าย
ฝาท้ายกับสติ๊กเกอร์ wrap นะ เป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับ นี่อย่างเงี้ยจีลงยีราฟมีครบ
เฮ้ย นี่ไง
จุดต่างที่เราเห็นจากตัว Travo E ที่จะเป็นเหมือนปั๊มใช่ไหมครับ อาจจะไม่ชอบไง
อันนี้เนี่ยคือชุดเสริมเข้ามาที่เราซื้อเพิ่มนะครับ
ซื้อเพิ่มได้ซื้อเพิ่มได้
ที่เมื่อกี้เราพูดถึงตอนที่เป็น Tower
เป็นแปะไปเลยอ่ะ
E เนี่ย อันนี้นะครับก็จะติดเข้ามา
ยังไงก็ไม่เบี้ยวเพราะเป็นบล็อก
<laughs> คือมันหลุด
แปะได้ตรงแน่นอน
ถ้าใครติดเบี้ยวตีมือแตกเลยนะครับก็
ใช่มีกล้องไหม
นี่มีที่เมื่อกี้เราค้างไว้ก็คือรถคันนี้เนี่ยไม่มีกล้องไม่มี Rear View Monitor ไม่มีกล้องหน้าไม่มีกล้องข้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาถอยจอดก็จะมีกล้องด้านหลังนะครับ
ก็ผมว่ามันเป็นไปตามเรื่องของราคาแต่ละรุ่นย่อยนะมันก็ลดหลั่นกันไปนะครับ
อ่าฮะใช่ครับ ครับผม
นี่บันไดข้าง
ครับผมบันไดหลัง
มีบันไดหลังมี
นะครับ
เซ็นเซอร์มีไหม มีเซ็นเซอร์มาให้4 จุด
เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับตัวบัน
ก็ยังโอเค
ไดข้างเนี่ยก็เป็นชุดแต่งจากโตโยต้าซื้อเพิ่มนะครับ
ซื้อเพิ่ม
มือจับไอ้ตัว ที่ฝารองมือจับประตูก็เป็นชุดแต่งนะครับ แล้วก็ตัว คิ้วที่
ไฟท้าย
ไฟท้ายก็เป็นชุดซื้อเพิ่ม แล้วก็ตรงนี้ก็ซื้อเพิ่มนะครับ
คือพูดง่ายๆว่า TOYOTA ต้องการสื่อเห็นว่า All New Toyota Hilux Travo เนี่ยสามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยเอาตัวเริ่มต้น4ประตูเกียร์ธรรมดามาเสริมพร้อมกับตัวชุดแต่งที่สามารถ
อ่าฮะ ครับ ครับ
add on ได้เพิ่ม
ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่รายละเอียดห้องโดยสารของ
ครับ
Toyota Travo ในรุ่น Smart 4 ประตูเกียร์ธรรมดาครับยาวมาก
แล้วก็คัน แล้วก็คันนี้เป็นยีราฟอะไรนะยีราฟแคระไม่ใช่ยีราฟเตี้ยเนาะ
ยีราฟแคระ โอเค ไปดูกัน
มาเข้ามาที่ภายในของ Hilux Travo Double Cab Prerunner 2.8 Smart Manual
พูดง่ายว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของ4ประตูเกียร์ธรรมดา
ฮะข้างในพอเป็นเวอร์ชั่นที่เราเรียกว่ายีราฟแคระเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรคือไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเป็นตัวล่าง
นะครับ ในเรื่อง option นะถ้าเทียบกับรุ่นยนต์อื่นๆอย่างพรีเมียมหรือว่าตัวที่เป็น Overland นะครับก็จะมีความแตกต่างค่อนข้าง
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องเลยคือตรงนี้ต้องถือว่า
ชัดเจน นะครับ
option หายไปเยอะนะครับ
หน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่าวัสดุที่ใช้หรือว่าบางจุดบางตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ
เน้นไปที่ดีไซน์นะครับเอาตั้งแต่ตรงไหนดี
แต่ด้านบนเนี่ย แดชบอร์ด
เหมือนกัน
เหมือนกันอันนี้เหมือนกันนะ
ครับเป็น hard case นะครับ
ครับมีการตกแต่งด้วย trim ด้วยสีเงินนะเหมือนกัน
trim เราเริ่มตั้งแต่ตรงข้างบนเลย
แต่ อันนี้ ให้เหมือนกันนะ
ให้เหมือนกันนะครับไฟก็ครับไฟก็ให้เหมือนกันนะครับตรงแผงบังแดดม่านบังแดดเนี่ย
ให้เหมือนกับตัว Travo E เลย ผมไม่มีกระจกละ
ผมไม่มีเหมือนเดิม
โอเคกระจก มองหลังล่ะ
ไม่ได้เป็น frameless นะครับแล้วก็นี่ปรับ manual นะครับ
โอเคอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่านำสายตามากๆเลยเมื่อกี้เรามองตัว Travo E มาใช่ไหม จอภาคบันเทิงหรือว่าจอมัลติมีเดียท่านผู้ชม
12.3 นิ้ว
ไม่ใช่ครับนี่เหลือ7นิ้ว
แต่กรอบมันใหญ่ไงนะครับแต่ตัวเนื้อของ
อ๋อ จอจริงๆอ่ะ
จอเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก7 นิ้วนะ
เราก็เป็นจอลอยเหมือนกันนะ
ฮะ
ผมไม่สามารถเปิดได้นะเพราะไม่มีกุญแจนะครับ
ไม่มีกุญแจเขาไม่ให้กุญแจไว้นะครับส่วนจอ หน้า
มาตรวัด
มาตรวัดด้านข้างหน้าของผมเนี่ยก็ขนาด7 นิ้วเท่ากันหมด
เล็กกว่า Travo E นะ Travo E 12.3
โอเค
นะ
ครับผม
อันนี้จะเล็กกว่าแล้วก็ชุดควบคุมระบบปรับอากาศพี่นก Travo E เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นท็อปไฟฟ้าใช่ไหมรุ่นเดียวเลยเป็น
ครับ
L Auto
อ่าฮะ
แต่คันนี้ก็ปรับลดลงตามของราคานะครับก็คือเป็นแบบ
เออ
manual แบบบิดเลยอ่ะ
อ่าฮะนี่เป็นแก๊ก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 นะครับแล้วก็ ระบบปรับอากาศก็ไม่ได้แยกส่วนแน่นอนเพราะว่าไม่ได้เป็น auto นะครับ
Manual
เป็น manual นะครับ
นะครับ
พอร์ต USB
Type C
C ยังให้มานะครับ
คือชุดนี้จริงๆหน้าตาเหมือนกัน เคสมันกรอบมันอ่ะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
ไม่มีตัวที่เป็นตัวฟังก์ชันปรับเครื่องขับขี่ไม่มีนะครับ
แล้วก็
ตัว stop มีให้
โอเคอันนี้ดีนะครับแล้วก็ตัว
โอเคนะ ESC
BSC มีนะครับ
ครับ
เกียร์
ธรรมดา manual เลย 6 speed
ธรรมดานะครับหัวเกียร์
ยูเรเทน
ยูเรเทนนะครับ
นี่ไม่ได้แชทเหรอ
ไม่ให้
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
นะครับ
นี่เบรกมือล่ะ
เบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดานะครับแบบดึงนะครับแล้วก็ช่องไว้แก้วเหลือ1แก้ว
ดึงเนาะ เพราะว่ามันมีคันของเบรกมือไง
โอเค
นะครับ
ช่องไว้แก้วเหลือหนึ่งจุดนะครับแต่ว่าเพิ่มเขา
ผมบอก
บอกมันดูเหลือนิดนึงไงเอาไว้โทรศัพท์
โอเคได้
งั้นมันก็กลายเป็นช่องไว้แก้วที่ใหญ่ไปไงใช่ไหม
ผมขอกลับมาที่ตัวแดชบอร์ดในฝั่งผมบ้าง
ลุย
นี่ ตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นตัว Travo E หรือว่าตัวที่เป็นTravo Overland นะครับ
ครับ
มันมีฝาปิดนะเรากดจะได้ไหมมันจะเปิดขึ้น
เออ
อันนี้ไม่มีนะแต่ว่าเป็นหลุมนะ
เออ
แค่ไม่มีฝา แค่ไม่มีฝา
ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบผมรู้สึกว่าตรงนี้เสียดายคือมันดู คุณต้องมองในมุมผมมองไปเนี่ยนะมันดูเป็นหลุม
เช่นกันกับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำป่ะ
เขาไม่มีฝา
มันเป็นฝาปิดแต่นี้มีมาให้เหมือนเดิม
ครับ
เท้าแขนล่ะเล็กลง มันเว้าหลบ
เว้าเข้าไปนะครับ
คันเบรกมือ
ข้างในก็ ตอนนี้ที่เห็นนะมี power outlet 12 โวลต์ให้ 1จุดนะครับส่วนมีแต่
หนึ่งอัน
mock up ส่วนไฟ
ไม่มี
220 มีแต่ mock up นะครับ
เบาะนี่เบาะเนี่ยก็ ถามว่าหน้าตาดีไซน์คล้ายๆกันนะแต่วัสดุที่ให้หุ้มเนี่ยเป็นผ้าเลย
แต่มันก็สวยนะ
ผมว่าเท่ดีนะ
มันสวยนะ
ผมว่าวันหนึ่งคนจะตามหาเบาะอันนี้
จริงเหรอ
ใช่นะ
แล้วก็ปรับแมนนวลนะปรับแมนนวลทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับนี่
ใช่ใช่ใช่
ปรับโยกเอาคันโยก
แต่ว่า ยังคงความอเนกประสงค์ในการเข้าขึ้นรถนะเข้าออกรถนะ
ทั้ง เฮ้ยอันนี้ดีเว้ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยนะให้มือจับขึ้นรถเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ฝั่งละสอง ฝั่งละคู่เลยนะคือ
แม้ว่าจะเป็นรถที่แคระแล้วก็ตามแต่ก็ต้องใช้อยู่ดี
เนี่ย
เขามาให้มาไง
เฮ้ยดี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 นะครับแผงประตูก็เป็น hard case
hard เลย ไม่มีบุนุ่ม
ไม่มีเลยไม่ให้เลยนะครับ
ครับ
กระจก พับ อ๋อปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าไม่ได้พับไฟฟ้าเนี่ยแหละก็พับรวม
แต่ว่าไม่ นี่แต่ก็ยังให้นี่นะตัว belt ที่มันปรับระดับได้นะไอ้นี่โอเคนี่โอเค
ๆปรับได้นะครับ ครับผม
นะ
ก็ถือว่าให้มาดีกับระดับราคาตัวพวงมาลัยเป็น multifunction
ยูริเทน
ยูริเทนนะครับ
นะยูริเทนเลยแล้วก็แต่ยังดีเขามีเว้าล็อกนิ้วให้นะ
มันเป็นมาตรฐานของตัว พวงมาลัยที่ออกแบบมานะครับ
แล้วก็ตัวก้านเนี่ยไม่มีการตกแต่งอะไรเลยเป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะครับ
มีแอร์แบ็กอยู่นะครับแอร์แบ็กยังคง
ต้องเป็น
น่า
อุปกรณ์มาตรฐานที่ต้องให้เลยทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย
จะให้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็
สวิตช์ multifunction
สวิตช์
อันนี้ควบคุมภาพบันเทิงใช้ได้อยู่
อันนี้ ยังใช้ได้นะครับแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียง
แต่ว่าไม่มี voice ใช่ไหมไม่มีแบบคำสั่งเสียงไม่มี
ไม่มีครับไม่มีเปิดอันนี้คือ volume นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการเลือกน่าจะเป็นเลือกวิทยุอะไรต่างๆนะครับเลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วทางด้านขวาเนี่ยเลือกโหมด
Apple CarPlay ไม่มีเนาะ ขึ้นลง volume หมดหน้าจอปรับหน้าจอ
หน้าจอนี่
แล้วก็นี่
เสียดาย
ยังแอบเฮ้ยเขายังมีเติมงาน gloss black นะ ไม่ได้แบบไม่ได้เรียบไปเลยอ่ะ
ใส่เข้ามาเนาะก็โอเคแหละนะครับเรื่องของ
นะ
ที่ติดนิดนึงก็คือผมไม่ค่อยชอบพวงมาลัยยูริเทน
ดีไซน์หน้าตา ถ้ามันร้อนแล้วมันเหนียวเหนียวเลยนะ
แล้วเนี่ยขนาดตอนนี้ผมจับอาจจะว่ามือผมเหนียวมั้งผมจับผมยังรู้สึกเหนียวแล้วพอผ่านไปสัก7
ครับ
ปี 3 ปี 5 ปี 7ปีเนี่ย
จอดตากแดดเรียบร้อยเลย
มันเหนียวนะครับมีโอกาสเหนียวนะแต่ก็ตาม
ครับ ตามเกรดรถ
ตัวคีย์ตัวเกรดของเขานะครับ
ดูเบาะหลังไหมว่ามีอะไรที่แตกต่างบ้าง
ไป ครับผม นะขึ้นง่ายนะมันมีที่จับทั้งตรงด้านบนทั้งตรงที่เสาบี
มันง่ายกว่าเดิมเพราะว่าเขาแคะแล้วไง
<laughs> แต่มันขึ้นง่ายจริงๆตั้งแต่ตัวยกสูงธรรมดาก็ขึ้นง่ายเนาะ
ใช่
นะครับเบาะด้านหลัง
เบาะก็ผ้าเหมือนกัน
ครับ
นะครับคือการนั่งต่างๆเนี่ยเหมือนกับตัวที่เป็นทั้ง Overland หรือว่าตัวที่ Travo E เลยลักษณะเดียวกันแต่ออปชั่นบางตัว
ครับผม
ขาดหายไปนี่ ที่เท้าแขนอยู่ไหน
อยู่คันนู้น
ไปบูลลี่เขาเขาก็
<laughs> ก็
ปรับให้เหมาะสมตามราคาตามรุ่นย่อยนะครับนี่
ครับผม
แต่ผมชอบผ้านะ
ก็
รู้สึกว่าการดูแลในระยะยาวอ่ะมันดีกว่านะ
มันก็ คืองี้คุณผู้ชมพอบอกว่าผ้าเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นผ้าแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ย
ใช้ผ้าดีนะ
มันดูมีเป็นมีเกรดนะเป็นวัสดุที่มีเกรดผมก็เรียกไม่ถูกนะว่าอะไรแต่ว่ามันดูแบบเป็นผ้าที่มีราคานะครับแล้วก็
ใช่
เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ
เนี่ย อันเนี้ย
ให้มาเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไว้แขวนของคือบางคนแบบเฮ้ยแล้วถ้านั่ง <laughs> ก็ต้องเอาออกไง
ใช่
นะมันไม่โดนหัวเราหรอกถ้าเกิดนั่งอะนะเพราะว่าคุณไม่ต้องแขวนนะ
วันหนึ่งผมได้ใช้ประโยชน์พวกนี้
ถ้าคุณเดินทางแล้วใช้ในการ บรรทุกของอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ได้ใช้นะครับ
ใช่
คือด้วยความที่มันเป็นเบาะผ้าเขาก็จะไม่มีที่แขวนของตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ยังมีกระเป๋าอยู่กระเป๋าไว้ของไว้สัมภาระไว้เอกสารอยู่นะ
เกี่ยวตรงนี้ ใช่ สิ่งที่ขาดหายไปก็อีกหนึ่งจุดเลยนะก็คือช่องแอร์
เพราะว่าคันนี้เป็นตัว
พี่ต้อง
ก็บอกว่าคันนี้เป็นคันล่างไงเป็น
เริ่มต้นของ4 ประตูเกียร์ธรรมดา
ตัวใช่ครับเป็น Prerunner Smart เนี่ยครับ manual ด้วยดังนั้น จริงๆ
บางทีสายซิ่งอาจจะไม่ชอบนั่งหลังไง
ไม่มีใครชอบนั่งหลังนะ <laughs> ใช่ไหมดังนั้นก็ไม่ได้ให้มา
ไม่มีช่องแอร์ไม่มี USB Type C มาให้
ไม่มีครับผมก็
นะครับ แต่ว่าภาพรวมเหมือนกับรุ่นอื่นๆแหละ
เอาเป็นว่าด้านหลังของคันนี้เนี่ยก็ออกแนวล้นๆหน่อย
ใช่
นะครับผมอ่ะ
ไปดู
ไป
สไตล์ไหมมีหลายสไตล์เลย
เอาคันไหน
มันจะมีตัวที่เป็นชุดแต่งเขาเรียกว่า Charismo Rock
ไป
มาดูกับอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งของ
ครับ
All New Toyota Hilux Travo
ครับผม
นะครับคันนี้เป็นรุ่นย่อยก็คือตัว Double Cab Prerunner 2.8 Premium เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด
ก็คือตัว body ของเขาก็คือเป็นตรงนั้นนะแต่เรื่องชุดแต่งเราเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับขณะที่ในส่วนของขุมพลังเนี่ยก็ ทั้งหมด 17 รุ่นเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันก็คือ
จริงๆบล็อกเดียวกัน
2.8 ลิตรนะครับแต่ในส่วนของ แรงม้ากับแรงบิดเนี่ยก็คือในส่วนของแรงม้าเนี่ยเท่ากันนะครับก็คือ
กับตัวเกียร์ธรรมดา
ใช่ครับก็คือ204 แรงม้านะครับแต่แรงบิดเนี่ยแตกต่างกันคือตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ย420
ครับ
นิวตันเมตรนะครับแต่พอเป็นเกียร์ auto เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น500 นิวตันเมตรนะครับมีความแตกต่างกันมากกว่าเยอะนะ
ก็มากกว่า นะครับ และคันนี้เนี่ยทาง TOYOTA พยายามชูจุดขายกับชุดแต่งที่ชื่อว่า Charismo Rock นี่เป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานนะ
ก็คือ ตรงนี้เนี่ยใช้เงิน
16,000 บาทกับชุดแต่งทั้งหมด5ชิ้น
อ่าฮะ อ่า
5ชิ้น
เราเลือกได้ใช่ไหมว่า5ชิ้นเนี่ยเราเอาแค่4หรือ3หรือ 2หรือ 1หรือ
ได้เลยได้เลยได้เลยจะเอาชิ้นเดียวก็ได้
อะไร อะไรอย่างเงี้ยนะเอาเรามาว่ากันถึง5ชิ้นที่เขาใส่เข้ามาให้เรา สำหรับคันนี้
จุดแรกเลยนี่กันชนเป็นไงท่านผู้ชม สีเดียวตัวรถนะ
อ่าฮะ
ซึ่งเดิมทีตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นสีดำ
อ่า
นะครับนี่
ก็เสริมเข้ามานะครับก็ครอบนี่เลยใส่ครอบเข้ามานะครับนี่ก็จะ
ใช่ แล้วก็นี่เขายังมีตัว emblem
Charismo
เห็นไหมนะครับ
นั่นคือจุดที่1นะครับจุดที่2เนี่ยนี่เลยที่ฝากระโปรงหน้า
โอ้โห
คือเมื่อกี้ผมหาเว้ยหาว่าอยู่ตรงไหนวะอ๋อเขามาวางไว้ตรงนี้คือไม่ค่อยเห็นในการที่เขาเอาชุดแต่งมาไว้บนฝากระโปรงนะ
เป็นไง มันมีแบรนด์หนึ่งขอยกตัวอย่าง
อ่า
ค่ายอเมริกันอ่ะเขาก็มียุคแรกๆแบบนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ไม่มีใครทำอีกเลย
อ่าฮะ
เนี่ย TOYOTA กลับมาทำ
ครับ
แต่ก่อนจะไปจุดอื่นผมขอย้อนข้อมูลในเรื่องของ detail ตัวรถนิดนึง
ตัว พื้นฐานของเขานะครับ
ตัวพรีเมียม
ครับ
Prerunner เนี่ยนะครับไฟหน้าเขาเนี่ยจะแตกต่างจากตัวที่เป็น Smart นะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นจะบอกว่าเป็น Full LED เลยก็ว่าได้
อันนี้ได
เนี่ยมีไฟ Daytime Running Light นะครับเนี่ยมีให้
้เพราะเป็น แถบ แล้วก็เป็น อันนี้มี
LED Projector
โปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้
เห็นไหมเต็มระบบเต็มระบบ
ก็ถือว่าเป็น Full LED เต็มระบบนะเฮ้ยให้มาต่างกัน
ใช่
ขยับขึ้นมาเยอะเลยนะ
แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ
ไฟตัดหมอกก็ให้มานะครับให้ครับ
ให้ไหม LED อีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างจากตัว Smart
ครับ
ก็คือตัวแถบเส้นคิ้วด้านบนเนี่ยอันนี้เป็นดำเงาแล้ว
เป็น gloss black นะครับผม
เหมือนกับตัว Overland ตัวที่เป็น
ครับผม
Travo E เลย
ครับผมแต่ผมก็ยังชอบแบบดำด้านนะ
ดำธรรมดา นะเซ็นเซอร์อ่ะ
เป็นไม่รู้ว่าเป็นคน ไม่มี มีเซ็นเซอร์มีนะครับแต่ว่าไม่มีกล้องหน้าเช่นเดิมนะครับไม่มีกล้องหน้านะครับ
นี่ โอเคนี่ ก็ไม่เหมือนกับตัว Smart นะเป็นพลาสติกสีดำนะครับเป็นเหมือนกับตัดกระแทก
ฮะครับผมในส่วนของชุดแต่ง
นะ
Charismo Rock นะครับด้านหน้า1ครับตรงนี้2นะครับแล้ว 3ก็มี5ชิ้นไงหาชิ้นที่3กัน
ยังไม่หมด ใช่ นี
นี่
่
เฮ้ยผมชอบเว้ย
เฮ้ยงานก็โอเคนะแล้วก็มีปั๊มตัวฟอนต์ Hilux ด้วยนะครับ
ฮะ
ดียังไงเวลาที่เราเปิดประตูใช่ไหมพี่นพ
เออ
ปึ๊บเสา
ซึ่ง
โดนก่อนอันเนี้ยช่วยได้ save สีตัวรถ
ช่วยได้นะ แล้ว4ล่ะ
ใกล้มือพี่เลย
4อ้าวจับไปแล้วนี่
ใช่นี่ที่สี่นะครับนี่
<laughs> นี่ ตัวฝารอง
กันรอยด้วยนะ
มือจับประตูนะตรงนี้เนี่ยบางคนก็ไปติดสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆติดมันอย่างนี้นะมันดูเท่นะฮะ
นะ
นี่รวมตรงด้านหลังด้วยนะทั้ง 4ก็คือเท่ากับมี4จุดนะครับ1
ใช่
2 3 4และ4อย่างละอย่างที่5ล่ะ
ด้านท้ายตัวรถเลย
ฮะ เนี่ยชิ้นที่5ใช่ไหม
ผมมองหลายชิ้นมากเลยนะ
เอา Charismo Rock ก่อนนี่ชิ้นที่ 5นะครับครบละ
ชิ้นนี้ มันจะเพิ่มขึ้นมาเห็นปะ ฝาเดิมมันจะไม่สูงขนาดนี้แล้วก็ไม่มีจะงอยแบบนี้
ครับ
นะครับนี่มีให้ด้วย
ก็ทั้งหมดเนี่ย16,000 บาทนะครับเอาไปรวมกับตัวรถได้เลยราคารถได้เลย
5ชิ้น หรือจะซื้อแยกก็ได้
เอาแค่ชิ้นนี้ผมชอบชิ้นเนี้ย
รอบพี่ ได้
โอเคครับก็ไปดูใน Paris เอานะครับก็ถือว่าตรงนี้ดีนะคือคุณซื้อเท่าไหร่เนี่ยออกมากับตัวรถแล้วก็สามารถ
ครับ แต่งตามสไตล์คุณอะ
แต่งตามสไตล์ที่คุณต้องการได้
ครับ
นอกจากนี้ยังมีการแต่ง ชุดแต่งจาก TOYOTA เลย
Toyota Accessory จริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
เอาเท่าที่เราเห็นนะตอนนี้ตรงนี้ก่อนเลยนี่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 
อ่ะ ตัวรุ่น Travo เนี่ยก็เป็นดาบเงา
Emblem Travo ครับผม
คือ ชุดนี้สองชุดนี้ มีสีเงินกับสีดำเงาให้เลือก
อ่า ครับ
ก็แล้วแต่คุณชอบหรือว่า แบบไหนเข้ากับสีตัวรถก็เลือกได้เลย
ครับผม นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมีกล้องด้วยเว้ย
กล้องเพิ่มเหรอ
คืออะไรอะทำไมมีกล้องตรงนี้หนึ่งจุดเว้ยแล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดตรงนี้เป็นอะไรอะ
อ๋อกล้องบันทึกภาพด้านท้าย
เฮ้ยนี่ก็เติมเข้ามานะนี่ก็คือ
มีแบบ 4K 2K ด้วยให้เลือก ใช่ใช่
TOYOTA Accessory นะครับคือ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นกล้อง
เหมือนมันมองด้านหลัง
มุมด้านหลังมุมมองด้านหลังนะครับแต่ว่าตรงนี้กล้องบันทึกภาพเจ๋งว่ะ
อันนี้บันทึกภาพ เป็นวิดีโออ่ะเป็นวิดีโอ
เจ๋ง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 เมื่อกี้เฮ้ยเราไม่ได้
นะครับ ดีนะ
รู้เลยว่าเขามีตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดแต่งตรงนี้เนี่ย ชุด
ครอบไฟท้าย
ครอบไฟท้ายก็เสริมเข้ามานะครับ
ครับ
นอกจากนี้ในส่วนของ Toyota Liner นะครับก็เสริมเข้ามาตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งจาก
Max Rider เหรอ
TOYOTA นะครับคือเขาไม่ได้ให้มากับโรงงานนะเนี่ย
ซื้อเพิ่มได้ แต่ว่าจะมีที่เป็น partner เขาอ่ะก็มีชุดแต่งนะดูล้อนี่
นี่
ไปล้อแต่งในสไตล์แบบเริ่มลุยๆหน่อยนะแต่ก็สปอร์ตนะครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็ยางโตโยต้านะครับ
นี่
นี่เป็น
Open Country
แบบ ดำด้านนะ
กี่ก้านเป็นแบบการก้านตัว
ไม่ใช่ดำ
Y ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ขนาดเนี่ยของล้อแม็กครับอยู่ที่ 18กว้าง9นิ้ว
นี่เลย ครับผม
นะครับเลนโซ่ลายเขาเรียกว่าวามอซิกอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวอย่างการตกแต่งที่มากับชุดแต่งที่เรียกว่า Charismo Rock นะภายด้านนอก5ชิ้น
แล้วก็ 5ชิ้นของเขาแล้วก็ยังมีTOYOTA Accessory ที่เสริมเข้ามาเนี่ย
ซื้อเพิ่มได้เลยอ่ะ
พวกนี้เนี่ย à la carte นะอยากชอบอะไรหยิบมาใส่ได้แล้วก็เอาไปรวมกับราคารถได้เลยแล้วก็เข้ากับแพ็กเกจในการผ่อนครับ
add on ได้เลย ครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในห้องโดยสารของ Travo Double Cab Premium Prerunner Gear Auto 6 Speed ผมเรียนถูกไหม
ได้ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ จริงๆก็เข้าใจได้นะครับก็คือเป็นตัว4ประตูขับ2ยกสูงทั่วไปนะครับแล้วก็
ตัว4ประตู แต่เป็นตัวกลางนะ
ตัวกลางแล้วก็เป็นเกียร์
auto
auto 6 speed นะครับ
ครับ
ข้างหน้าเป็นไง
มีการปรับเปลี่ยนให้มีความเขาเรียกว่าเหนือชั้นกว่าตัว Smart นะที่
ผมเห็นชัดเลยนะก็คือพวงมาลัย
เห็นไหม
เป็นหุ้มหนังใช่ไหม
ใช่ทุ่งหนัง
ไม่ใช่ยูรีเทนนะครับ
นะครับ แล้วก็ ตัวกรอบของสวิตช์ multifunction เนี่ยคนละสีกับตัว Smart นะอันนี้เป็นสีเทา
ครับ
metallic
อ่าฮะ
อันนั้นเป็นดำเงา
ครับผม
<laughs> แล้วก็จอกลางนี่ชัดสุดเลย
ให้มา
เป็นจอ
12.3 นิ้ว
ใช่ใช่นะครับก็ทั้งภาพบันเทิงมัลติมีเดียแสดงภาพ กล้องด้านท้ายนะครับก็อยู่ตรงนี้หมดเลยระบบปรับอากาศยังเป็นแบบบิดนะไม่ใช่
ครับ
auto อันนี้เหมือนกับตัว Smart
ครับ
นะครับแล้วก็ที่บริเวณด้านหน้าแดชบอร์ดฝั่ง ผู้ขับและผู้โดยสารเนี่ยจะไม่เหมือนกันมีฝาแล้วนะครับ
มีฝาปิดแล้ว
นี่เป็นไงแล้วก็ บุนุ่มนะบุนุ่ม
มีฝาปิดแล้วก็มีที่
มีฝาปิด บางแก้วน้ำขวดน้ำ
ด
มีมา
ี
ให้นะครับ บริเวณตรงกลางที่ ถ้าเทียบกับ Travo E หรือว่า Travo Smart นะครับ ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะ ชุดสวิตช์ไม่เหมือนกัน
มี wireless charge ไหม
มีครับมีครับ
ให้มาแล้วคันนี้ให้มา
แล้วก็มีโหมดขับขี่มาให้ 3 โหมด มี Eco มี Normal มี Sport
อืม
ยังมี Auto Start Stop มาให้ มี VSC มาให้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าพอร์ต Type C 2 ช่อง
ครับคันเกียร์ก็แบบสปอร์ตนะครับ
เฮ้ยแต่อันนี้เขาหุ้มหนังนะ ดีนะดีนะ
ไม่ได้ผมว่าโอเคนะคันนี้นะครับในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับ
ครับ แต่ว่า trim มันตกแต่งอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เน้นแบบดำเงาไง
ครับผม
มีเบรกมือไฟฟ้า มี auto brake hold มาให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องดึงละ
ครับผมกลัวลืมอ่ะ
อ่ะ
ตัว
<laughs>
นี่ตัวบังแดดเป็นไง
เหมือนอันนี้จะเหมือนกับรุ่นเลยผมว่าไม่มีกระจกอ่ะ
ครับผมแต่ว่าอันนี้มีกระจกฝั่งซ้ายมีกระจก
แต่ไฟก็เป็นไฟเป็นแบบ LED นะ
อ่าฮะ
กระจกสองหลัง อันเนี้ย ไม่ตัดแสง
ไม่ตัดแสง
นะครับ
เป็น manual ตัดแสงแบบ manual นะครับ
แล้วรุ่นนี้เนี่ยมี option ที่สามารถซื้อเพิ่มได้คือกล้องบันทึกภาพหน้ารถ ใช่ไหม
ที่ เมื่อกี้เราอยู่ด้านหลังนะครับจะมีกล้องอยู่ เราที่เราถามอันนี้อะไรนะครับนั่นคือมันจะมาแสดงผลที่ตรงนี้นะครับ
นะครับ ใช่ใช่
ส่วน ตัวกล้องหลังเนี่ยนะครับจะแสดงผลที่จอขนาด 12.3 นิ้ว
เหรอ อ๋ออันนั้นคือกล้องเขาเกี่ยวหลังคนละอันกันใช่ไหม
จะมีความแตกต่างกันนะครับอันนี้คือกล้องบันทึกภาพ
อ่า อ่า
นะครับส่วนอันนี้คือกล้องเรียลไทม์นะครับผม
อ่า เราจะรีวิวสไปร์มาหน่อยนะ
อ่าฮะ
<laughs> มาตรวัดเนี่ยอันนี้ถ้าเทียบกับรุ่นตัว Overland หรือว่าตัวที่เป็น Travo E เนี่ย จะเล็กลงนะ
อ่าฮะ 7 นิ้ว
อันนี้ 7 นิ้ว
ครับผมตัวอันนั้นจะ 12
การแสดงกราฟิกก็ได้แค่3รูปแบบ
ครับผม
นะครับอ๋อที่เป็นเสียงของกล้องหน้ารถ
นี่แหละ นะครับ
นะครับ เท้าแขนอันนี้เหมือนกับ Travo E
ครับ
นะครับ เต็มๆนะ อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นจุดแตกต่างพี่นก
อะไรเอ่ย
ตัว วัสดุ
หุ้มเบาะ
หุ้มเบาะนะครับเป็นผ้าเหมือน
ครับ
Smart แต่ลวดลายดีไซน์ไม่เหมือนกัน
มันดูมีความพรีเมียมขยับขึ้นมานะ
โอ้ยผมชอบเลยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบกราฟิกอ่ะดูสปอร์ตดีนะ
ผมไม่แน่ใจผมเชื่อว่า วัสดุผ้าอันนี้มันกันน้ำด้วยนะคือไม่ถึงขนาดแบบแช่น้ำนะแต่ว่า
อ่า อ่า
น้ำหกหรือสามารถเช็ดได้
น้ำไม่เกาะ น้ำไม่เกาะ แล้วผมเดาว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดี ต้นๆเหมือนกันนะ
เดี๋ยวดูราคานะครับผมพูดถึงด้านหลังนิดนึงนะครับ
อ่า อ๋ อ
ก็มีที่เท้าแขนแล้วนะครับคันนี้มีที่เท้าแขนนะครับแล้วก็
อ๋อ
วางลงมาเนี่ยมีกระดูกงูนะครับพร้อมกับช่องไว้แก้วสองช่องนะครับ
อ่า มีช่องแอร์ไหมครับ
ช่องแอร์ไม่มีนะครับแต่มี USB 2 จุดนะครับแล้วก็มีไม่มีช่องแอร์นะแต่ว่าในพื้นที่ช่องแอร์เนี่ยก็จะ
อ่า
มีช่องไว้แทนช่องไว้ของ
ไว้เหรียญ
ไว้ได้ถึงขนาดโทรศัพท์ได้ถึงขนาดกระเป๋าตังค์เลยนะครับพร้อมกับนี่ที่แขวนของสองฝั่งเลยนะ
ครับ มีมาให้ใช่ไหม
ตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็มีนะครับกระเป๋าสองข้างก็มีนะครับแล้วก็
อ่า
ที่แผงประตูข้างนะครับก็
มีบูนุ่มหน่อยนึง
บุนุ่มให้เพิ่มเข้ามานะครับถือว่าโอเคแหละนะครับไม่ได้โล้นๆเหมือนกับตัว
อ่า Smart
Smart
แล้วก็
Manual
เขายังมีตัวที่เป็นอ c เซสซอรี่ด้วยนะพรมที่พื้นนะพี่นก
อ่าฮะ ที่
เนี่ย
เราเหยียบอยู่เนี่ย
เฮ้ยสวยดีนะ
ครับผม
นี่เข้ารูปกับตัวพื้นเลย
อ่าฮะ
นะครับ
โอเคไป